อาจารย์ขายยังไงอ่ะลูก
ครับลูกชายชนอย่างนี้ถ้าเกิดต้นเล็กๆอย่างเงี้ยผมก็จะขายอยู่ประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยแล้วแต่แต้มเยอะแต้มน้อยครับ
แล้วแต่แล้วแต่เต็มเยอะเต็มถ้าแต้มอย่างเงี้ยอาจารย์เท่าไหร่
แต้มอย่างเงี้ยผมก็ขายอยู่ประมาณสามสี่ร้อยเอง
สามสี่ร้อยเองนะคะเพื่อนๆไซส์นี้
ครับ ครับ นี่ก็เป็นไม้ชิ้นเนื้อผ่าตรงนั้นครับ
ชิ้นเนื้อผ่านี่อาจารย์ผ่าเองคือต้นแม่เขาตู้เมื่อกี้
ใช่ครับ
ไอ้อย่างนี้คือต้องไปรอลุ้น
ก็อันนี้จะมีหลายตัวครับจะมีหนุมานออกศึกมีหนุมานมีชายชนมี
อ๋อหนุมานด้วยอันนี้อาจารย์มีป้ายบอก อือฮึ
นางเสือดาวอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาต้องมาอบไว้ตรงนี้ก่อนหลังจากที่เราแยกแล้วใช่ครับ
อืมอันนี้คือตู้อนุบาล อ่าอาจารย์มีผ่าเองด้วยนี่ไงชายชนชายชนมีอันนี้นี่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 
ครับ
ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วจริงๆด้วย
ได้ครับได้ครับยังยังราคาเริ่มเบาลงแล้ว
ราคาเบาลงแล้วนะคะตอนนี้โอเค
ถ้าเราเลี้ยงแล้วถ้าเรารักเขานะยังไงเขาก็อืมเขาก็อยู่กับเราตลอดอยู่แล้วครับต้นไม้
ค่ะ
ดูแล
ต้องเริ่มจากรักเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าจะจะทำตามกระแส
อืม
ไม่ไม่ไหวครับถ้าเกิดว่า
แต่กำลังบอกว่าอาจารย์โชคดีไงที่อาจารย์แบบเตะตาถูกใจตัวชายชนได้มาห้าร้อย
ใช่ครับ
จากห้าร้อยนั้นโอ้โหอาจารย์ขยายเป็นตู้เยอะมากเลยอาจารย์มีตู้ไหน present กุ้งอีกเด็ดๆดูได้ทุกตู้เลยนะกุ้งก็เพิ่งเก็บ
ดูได้ทุกตู้เลยครับ ดูได้
<laughs>
นี่ก็จะเป็นไม้ของ
โอ้มันเป็นที่อากาศไหม
แน่นมาก
ไม่ใช่แน่นเขาใหญ่มากเธอก็
อ๋อ
ไม่รู้จักชื่อหรอกค่ะที่มองเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้แต่มีต้นเนี้ยที่ผมตั้งชื่อแล้ว ตั้งชื่อเรียบร้อยครับ
อันนี้อะไรคะอาจารย์ขออนุญาต
ยกดูได้เลยครับ
อ่าต้องต้องเอามาโชว์ตัวอย่างนี้อาจารย์ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ครับ อันนี้นัทลินีครับ
แนทลินี
ครับตั้งให้ลูกสาว
ตั้งให้ลูกสาวนี่
ใช่ครับ
แอดมินกลุ่มที่นี่ไม่ธรรมดานะคะรักเป็นคนรักรู้สึกจะเป็นคนรักครอบครัวทั้งนั้น
ครับ <laughs> เราก็ตั้งให้ลูกสาวแล้วต่อไปก็จะทำตัวก็จะตั้งให้ลูกชายอีก
ลูกชายอีกคนหนึ่ง
แล้วก็จะ ของแฟนและของตัวเองก็จะเป็นตัวสุดท้ายครับ
ค่ะ อืมรักครอบครัวจริงๆเลยอาจารย์อันนี้คือ
ก็จะ
อันนี้ออกแนวสายหวาน
ครับ
แล้วก็ก้านเขาจะสีดำ
ใช่ครับ
อืมสวยแข็งแรง
แข็งแรงครับต้นนี้จะเป็นไม้ที่ อันนี้ ผ่าแล้วออกเกือบทุกทุกชิ้นเลยบอกตรงว่าต้นเนี้ยมันเป็นไม้ที่แข็งแรงมากเลย
อืม แข็งแรงมากอาจารย์ลองผ่าแล้วนิ่งแล้วเดี๋ยวเราจดชื่อ
ลองแล้วครับลองแล้วเรียบร้อย
โอ้สวยนะคะ
ตอนนี้จำนวนก็มีโขอยู่รอ
มีโขเลยใช่ไหมคะ
รอรอเปิดอย่างเดียวครับ
รอเปิด <laughs> รอเปิดตัว
<laughs> ครับรอเปิดตัว
แล้วตัวนี้มีชื่อไปแล้วไหมอาจารย์เป็นลูกไม้เหมือนกัน
เป็นลูกไม้หมดเลยครับส่วนมากในตู้นี้จะเป็นไม้ลูกไม้ทั้งหมดเรารอแค่ว่าให้เขาออกดอกแล้วเราก็จะผสมเขา
ลูกไม้หมดเลย สวยเนาะกุ้งชอบแนวกัดๆแบบนี้
บิดเขา ครับ
เลี้ยงยังไงให้ใบใหญ่อย่างนี้นี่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 
ถ้ามีตู้อ่ะยังไงเขาก็เขาก็โตครับยังไงเขาก็เข้าฟอร์มอยู่แล้วครับ
เหรอคะอาจารย์
ถ้าเราเลี้ยงนอกตู้อ่ะเขาก็ต้องทิ้งใบถ้าอยู่ในเนี้ย
อืม ยังไงก็ต้องทิ้ง
ใช่ครับ
เนี่ยแนวนี้สายหวานหวานมากเลย
ครับ
มีใบไผ่มาอยู่นี่ต้นหนึ่ง
อันนี้จะเป็น
อันนี้มันจะกัดเป็นสีอะไรอะอาจารย์
เป็นสีชมพูครับ
เหรอคะ
ตัวนี้จะเป็นดาบฟ้าฟื้นครับ
อ๋อ ตัวนี้มีชื่อดาบฟ้าฟื้น
มีชื่อครับ ดาบฟ้าฟื้น
อือฮึ ต้นนี้หูคล้าย
คล้ายๆกับนี้ อันนี้ครับ ไอ้หลวง
หลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมครับ
ๆ ใช่ๆๆ
ใช่ครับ เขามีเชื้อหลวงปู่ทิม
อะฮะ อันนี้ก็ลูกไม้ กุ้งว่าใบเขาแข็งแรงดีนะ
ลูกไม้
อย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ครับ
อือฮึ
เป็นโทนสาย dark dark อะไรเงี้ยครับ
อันนี้อะไรอาจารย์
อันนี้น่าจะเป็นขุนศรีครับ อันนี้ไม้อาจารย์แมน
สวยเนาะแนวนี้ ไม้อาจารย์แมนมันสี
ครับเขาแบ่งมา แบ่งมาให้เรา ก็เลยดูแลไปครับ
อือฮึ ดูแลต่อไป ที่นี่คือคนรักต้นไม้เหมือนกันเนี่ย จะแบ่งปันกันตลอดนะ
ครับ
เรามาชมตู้ต่อไป
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้จะเป็นไม้บิดครับ บิดเองครับ เพิ่งผสมเกสรได้ก็เอามาเพาะเป็นจำนวน
โอ้ที่นี่
นี่ขายไปเกือบหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
เหลือแค่นี้เอง
โอ
ทีแรก้เขาจะหน้าแดงดีกว่านี้ครับ
ค่ะ อันนี้คือเหมือนเราไปลุ้นหน้าเขาอีกทีไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตัวเนี้ยอาจารย์
ตัวนี้จะเป็นลูกไม้เสือดาวครับ
ลูกไม้เสือดาว
ใช่
อันนี้อาจารย์มี มีลูกเขาไหมอะ มี มีมีจำนวนไหมอะคะ
มี
เป็นตัวไหนคะอาจารย์
เอ๊ะ ตัวนี้หัวจอมมันสงสัยจะผ่าไปแล้วไม่รู้ว่า แต่ลูกเขา ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาดูให้
หนูว่าสวย
เดี๋ยวแบ่งแบ่งเอาไปเลี้ยงแล้วกันครับ
เหรอคะอาจารย์ ได้ค่ะอาจารย์ โอ้โฮ ตัวนี้สวยนะ พ่อถ่ายยัง นี่ อันนี้เป็นลูกไม้ของเสือดาว
ครับลูกไม้เสือดาว
สวย พ่อเบียร์ที่หนูเพาะไหน หนูเพาะเองเหรอคะตัวนี้
ครับ อันนี้เขาออกเกสรและลูกชายผมก็พอแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
โอ้โฮ
เก่งจังเลยค่ะลูก เก่งจังเลย ทำไมลูกชายเขาดูทุกคนเลยอะ ดูสนใจยกเว้นลูกเรา
สนใจ
ลูกเรามันไม่เอาต้นไม้เลย
<chuckles>
อันนี้ก็ออกแนวหวานๆนี่ไงอาจารย์ อันนี้คือลูกไม้เหมือนกัน
ใช่ลูกไม้ครับ อันนี้เป็นลูก
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ กุ้งชอบแนวประมาณนี้ มันกัดชมพูแบบไม่น่า อันนี้ใบมันไม่ได้บางมาก
ครับ
นี่ไงพ่อลองดูใบ เพราะใบ เพราะว่ากุ้งอะยังไม่ได้มีตู้อะไรเป็นทางการ
อืม
ไปเจอไม้อาจารย์แมน บางตัวใบมันบางสามีไม่ให้เอาไป
ครับ
อาจารย์ก็แนะนำว่าอย่าเอาไป เดี๋ยวมันไม่รอด
ถ้าไม่ไม่มีตู้เลี้ยงยากครับ ถ้าเกิดไม้ใบบางใช่ครับ
เหรอคะ อือ นั่นแหละ
เพราะว่าเขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยทน
อืม สวย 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 อันนี้ไม้มีชื่อหรือไม่มีชื่อเนี่ย
มีชื่อครับอันนี้
คุ้นๆนั่นนี่ทั้งเมน
อันนี้น่าจะเป็นนายทองเหม็นครับ
อืม
ส่วนไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยคือของอาจารย์
ใช่ครับ เป็นไม้บิด
เราจะเป็นไม้บิดแล้วก็เป็นลูกไม้ที่อาจารย์จะจำหน่ายใช่ไหมคะ
ไม้บิดเราเอง ใช่ครับ ใช่ครับ
ปกติเขามารับเองใช่ไหมคะอาจารย์
มารับเองครับที่สวนเรา
มารับเอง
ใช่
แล้วอาจารย์ขายยังไงอย่างเงี้ย แจ้งราคาได้ไหมคะ
ที่ผมขายนะครับ อยู่หน้าสวนผมขายก็อยู่ประมาณกระถางหนึ่งห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท แล้วก็ให้พ่อค้าเข้าไปนั่นกัน
ใช่ครับ ให้เขาไปออกเองเพราะเกิดเราขึ้นราคาตึงไปเขาก็ออกยากครับ
ไปออกเอง โอ้ ช่วงนี้ใช่ไหมอาจารย์
เราต้องเข้าใจเขา
อืม อืม
ถามว่าห้าสิบบาท เราต้นทุนน้อยครับ ต้นทุนก็แค่กระถางใบละตีไปเลยสามบาท
ค่ะ
ขี้ดินที่สองบาท
ค่ะ ต้องเรียกคำว่าขี้ดิน <laughs>
ค่าเสีย <chuckles> ค่าเสียเวลาเราอีกทีประมาณสักสองสามบาท เบ็ดเสร็จแล้วไม่ถึงสิบบาทต่อกระถาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราขายห้าสิบก็โอเคแล้วครับ
โอเค คือสวนอยู่ได้แล้วสำหรับลูกไม้ที่เราบิดเอง
ครับ อยู่ได้แล้วครับ
แล้วก็ทำเอง ทำจำนวนได้เองเนาะห้าสิบบาท
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นไม้มีชื่อมันก็อีกเล้งราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิด
ใช่อาจารย์เพราะอันนั้นเป็นต้นทุนแล้วเนาะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ อย่างนี้ก็คือ
สวยอาจารย์เล็ง กุ้งเล็งตัวนี้ไว้นะ อาจารย์ดูให้กุ้งหน่อยนะ
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูให้ครับ แบ่งๆกันไปเลี้ยงได้ครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ไม้มีชื่อแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นตัวมีป้ายอยู่แล้วกุ้งจำไม่ได้
อันนี้
เอ๊ย ไม่ได้เห็น
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
<laughs>
เพชรสุวรรณโชติครับ
เพชรสุวรรณโชติ
ครับ อันนี้ผมก็ได้มาต้นเล็กๆครับ
สวยนะ
ก็แบ่งมาให้
อือฮึสวย
เราก็เลยเราก็ต้องเอามาอนุบาลไว้ก่อน
อือฮึ พ่อสนใจชายชลไหม?
อืม
อีนี่เขาไม่ชอบ
ยัง
กุ้งว่าสวยออก
คือไม่รู้เป็นยังไงอะ
นี่ไง
ไม่ใช่ ไม่รู้ ไม่ ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบคือ
อืมไม่ชอบชายชน
คือบอนจริง ๆ ไอ้ตัวที่ทำให้เราอยากมาจับบอนไม่ใช่ชายชล ไม่ใช่ไม้กระแสเขาเลยอะ
ครับ
กุ้งชอบแนวกัด ๆ กัด ๆ แบบว่าเป็นแดง ๆ อะ เออประมาณ
อืม
เอ่อ กัดอย่างงี้ก็ได้ หรือว่าเป็นเหมือนตัวไหนนะ ไอ้ตัวที่ทำให้กุ้งชอบบอนคืออะไรรู้ไหม เจ้ากรุงไกเซอร์
ครับ อ๋อ
<laughs> ตัวชอบเลย แล้วก็ฮกหลง คือไม้ทั่วไปนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย กุ้งชอบแนวนี้
อ๋อ ชอบไม้พื้นๆมากกว่า
แล้ว ใช่ แล้วพอเขาบอกเขาฮิตชายชลกัน เมื่อก่อนกุ้งมอง แล้วมันสวยตรงไหน
สวยตรงไหนวะ
ครับ
วะ <chuckles> กลายเป็นว่าสายตาไม่เหมือนกัน อันนี้ตู้นี้ของอาจารย์แบ่งเป็นไว้ทำอะไรคะ?
อันนี้คือจะไว้ตั้งแม่ทั้งหมดเลยครับ
อันนี้สำหรับจะตั้งแม่ทั้งหมด
ครับ
นี่ ตัวนี้สวยจังเลยอาจารย์ อันนี้อะไรอะคะ?
ลูกไม้ครับตัวนี้ เห็นกระดูกเขาแปลกดี
สวยเนาะ
เราก็เลยเก็บไว้
อันนี้อาจารย์เก็บไว้ตั้งแม่เหรอแต่สวยเนาะ
ครับตั้งแม่
นี่ ๆ ม้าเห็นไหม? คืออันนี้เป็นใบ ทรงใบไทยใช่ไหมอาจารย์?
ไม่ใช่ใบไทยครับอันนี้ครับ อันนี้คือใบรูปหัวใจ
จะทดสอบสมองไอ้นี่ตัวเอง อะไร ความรู้ตัวเอง
<laughs> ครับ
ใบไม่ใช่ทรงใบไทยนะคะ
ไม่ใช่ครับ
กุ้งเข้าใจผิด แต่ว่าใบเขาแข็งแรง
ครับ แข็งแรงดี
หนาแข็งแรง
กระดูกเขาออกเขียวดีไง
กระดูก
ผมก็เลยเอออยากจะไว้ตั้งแม่ดู
สวย ดีค่ะ เผื่ออาจารย์จะบิดใช่ไหม?
เผื่อ ใช่ครับ เพราะว่าเราจะทำเน้นแนวบิดแล้วตอนนี้
อืม อะฮะ ค่ะดีค่ะอาจารย์
ก็คือผ่าผ่าหัวนี่ไม่ไม่ไม่ทันกินครับ
เราจะได้เห็น ไม่ได้
<laughs> บิดมันได้จำนวนเยอะกว่าครับ
ได้ ๆ ๆ ๆ อะไรคะลูก ต้นนี้คืออะไรคะลูก เจ้ากรุงไกเซอร์ใช่ไหม ใช่ บ้านพี่มีเพียบเลยลูก
เนาะ
คือมีแต่ไม้อย่างงี้ ให้ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ใช่ไม่เป็นไร
ที่บ้านมี
เยอะแยะครับ
เหรอน่ารักจัง
แต่ต้นแต่ต้นนี้ขายไปหมดแล้วครับ
เฮ้ยแมวเหมียว
อันนี้คือ ขอดูได้ไหมอะ
ต้นนี้
แบบไหนเขาขาย
ดูได้ครับดูได้
คืออยากรู้เขาขายแบบไหน ใครชอบแบบไหน เราก็ไม่ค่อยรู้ไง เราไม่ได้ตามกระแสขนาดนั้น
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้แล้วครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นโคโลคาเซียที่เพาะจากเมล็ด
ที่ลูกค้าอ๋อ
อ
จากเมล็ด อันนี้ลูกืค้าไปหมดแล้วใช่ไหมคะ?
ม
ใช่ครับ ตรงนี้ไม่ได้เอาไปครับ เพราะว่าตรงนี้เราลอง
อ๋อ
รอ
รอดูว่าหน้าเขาอะส่วนมากอะไม้เมล็ดโคโลคาเซีย
เป็นยังไงอาจารย์มันเป็นยังไง?
เขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยกัดเหมือนแม่
อ้าว เหรอคะ?
ใช่ครับ สมมุติว่าตระกูลไว้ลาวาอย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์
ไว้ลาวา พอออกมาถ้าเป็นไม้เมล็ด
ค่ะ ค่ะ
หน้าเขาจะเป็นวาลาวาเลยอ่ะเขาบอกว่าไม่ไม่เต็มร้อย
ค่ะ อ้าว
มันจะไม่ออกเต็มร้อยไม่เหมือนไม้แยกหน่อครับ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนมากเขาเลยไม่ค่อยนิยมเล่นกัน
อันนี้เราจะเก็บไว้ดูหน้า
ก็เก็บไว้ดูหน้าก่อนครับ
ได้ได้ อะไรอาจารย์
อันนี้เป็นไม้ที่เราที่ผ่าชิ้นครับ เมื่อก่อนนะผมเคยใช้ทรายตาม
แล้วไงอาจารย์ เออ
แต่ไม่ดี
อ๋อให้รู้ไว้
อันนี้อันนี้ในสไตล์ผมเลยนะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยผมใช้ทราย เนี่ยระยะเวลาตั้งนานเนมากเลยฝ่าจะเพาะงอกต้นหนึ่ง
อะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ใช้ทรายแล้วผมใช้อย่างนี้
อาจารย์ใช้อะไร?
พีทมอสเหรอ
ใช่ครับเฮ้ย
นี่เห็นไหม
ใช้สเปกนามอส
อ๋อ สเปกนัมมอสพูดผิด
ใช่ครับสเปกนามอส
สเปกนัมมอสมันจะเป็นตัวมอสแห้งอย่างเงี้ย
เนี่ยครับ ผ่าไม่นานนะ
นี่ขึ้น
ผ่าไม่นานก็ขึ้นเนี่ยผมแยกไปตั้งเยอะแล้วอันนี้หลวงปู่ขาวครับ
ขึ้น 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 หลวงปู่ขาว
และไม่เน่าด้วย
อืม
อืม
ไม่เน่ายังไงก็ไม่เน่าครับเนี่ยชิ้นเนื้อก็ยังสมบูรณ์ทุกชิ้น รอแค่เขาขึ้นอย่างเดียวแล้วก็แยก
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยน่าจะลองไปทำใช้กันนะครับ
อ่า ดีค่ะอาจารย์เพิ่งได้รู้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าบางที่ก็เอาอันนี้ อันนี้ไม่เหมือนกันเลยแต่ละสวน
อ่าอ่าครับ
ดีค่ะ
ของผมจะใช้ตัวนี้มากกว่าตอนนี้นะเพราะพวกนี้เป็นรุ่นทรายรุ่นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ให้เห็นเลยว่าขนาดใช้ทรายเนี่ยฉันไม่ขึ้นเลยก่อนหน้านี้เออ
ไม่ค่อยขึ้นครับเน่าไม่ค่อยขึ้น
อือฮึ ค่ะ
แต่ตัวนี้จะดีดีมากเลย
ดีมากเลยตายละ
ผมเปลี่ยนมาใช้อย่างเงี้ยจะมากกว่าแล้วครับ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชายชนขึ้นครับอันนี้ผมแยกไปเมื่อวานนี้
ส่วนใหญ่ขึ้น ค่ะ ค่ะ
เขาก็เนี่ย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 เริ่มขึ้นมาอีกแล้ว
อือฮึ นี่ไง
อืม
นี่ไงพ่อ
เนี่ยเริ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ
เริ่มขึ้น คือ คือลองแล้ว พิสูจน์แล้วนี่กำลังขึ้นไม่มีปัญหาเรื่องเน่า
ใช่ใช่ ครับเนี่ย
ขึ้นทุกชิ้นเลยนี่ขึ้นแล้วนะคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อือฮึ กุ้งดูเหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีความสะอาดอยู่
ครับใช่เชื้อราไม่เกิดครับ
อืม อืม ชราไม่เกิด ดีเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพง
อือฮึ
เวลาใช้เสร็จนะสมมติเพาะเรียบร้อยแล้วผมก็เอาไปผึ่งแดด
อ๋อ ใช้ซ้ำได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็เก็บใส่ถุงงวดหน้าเราก็เพาะได้อีกครับ
อือฮึ อ่า ไปล้างน้ำ ตากแดดเก็บไว้ใช้ใหม่ได้อีก
ครับ เก็บไว้ได้ใช้ได้อีก
ใช้ได้ประมาณกี่รอบไม่รู้อาจารย์
ผมก็ใช้ไปเรื่อยๆ <laughs> ผมก็ไม่เคยนับนะก็ใช้เข้าไปเรื่อยๆ
มันยังได้
ครับ
ดีเลย ดีเลยดีเลย
ก็เป็นตัวแค่เก็บความชื้นครับ
เออ เออ เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
เออ แค่ให้รู้สึกว่ามันยังมีความชื้นได้อยู่ก็โอเคแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
โอเค วันนี้เราก็ได้อีกเทคนิคนึงในการ
แต่ตู้นี้ก็ดูได้นะครับ
เพาะ ต้นนี้อ่าได้ค่ะ
นี่มาเล่นมาเล่นเนาะน้องเพิร์
ไหนนี่นี่เขาอยาก
น้องเพิร์โชว์
present ว้า
นี่ทำเอง
ว ใบใหญ่ มากเลย อันนี้
อืม
จอมทัพครับ
คนคนนี้เขาก็อยาก present ของเขาเขาอยาก
เดี๋ยว present
present ต้องให้เขาคุยละ
ดูขึ้นหน่อย
งอกไหม
ไหนลองดูหน่อยสิคะลูก ว้าว
ว้าว
อ๋อ
ว้าว อันนี้หนูเพาะเมล็ดเองเหรอคะ
คู่แข่งกับออร์แกนแล้วนะเนี่ย
เหรอคะ อันนี้คืออะไรอะลูก อ่าน อ่ะ เขียนเอง อ่านไม่ออกอีก อ่ะ
เป็นเป็นรูปเสือดาวครับอันนี้
ลูกเสือดาวเหรอลูก
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
พ่อพ่อเสียโป้ง
ใช่พ่อเสือโคร่ง
เพาะตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก ไม่รู้ อ่ะ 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 อ่านไม่ออก โอ้ย อย่าเลย อืมอย่ายุ่งกับฉันเลยเออ
แต่โตแล้วโตแล้วนี่นี่จะโชว์โชว์ก่อน
ฉันขอมาดูก่อนว่าขึ้นไหม อันนี้เปิดดูทุกวันเลยป่ะเนี่ย
มันซุกอยู่ในนี้พอ
เปิดดูทุกวันว่าขึ้นหรือเปล่า
แยก
โอเค
ผมต้องโยกเขาออกมาไว้นอก
อือฮึ ตู้นี้อาจารย์ไว้ตั้งแม่ไหม หรือว่าเขาเป็นแม่ตั้งแม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ตั้งแม่ครับ ตั้งแม่
เป็นไอ้นี่แล้วยายเป็นทวดแล้ว
อื้อหือ
ใหญ่ขนาดนี้
จอมทัพใช่ไหม
อันนี้จอมทัพ
ใช่ครับจอมทัพครับ
โอ้ยดูเป็นเว้ย
ใช่ไหม เมื่อกี้ฉันยังพูดผิด เธอถูก
อืม
โอเค
เอ้ย
ปกติพูดชื่อต้นไม้ไม่เคยถูก แล้วพอเปิดแบบนี้ลูกไม้ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ครับอันนี้ศิลาครับ
จริงเหรอ เออศิลาสวยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็น หรือเราเคยเห็นแล้วแหละ แล้วเราก็จำไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
ใช่
ใช่ สวย
ก็มีมีอยู่สามต้นแต่สองต้นนี้สวยสุดแล้วครับ
นั่นไง
ครับ
นี่ นี่ไง นี่ก็ใช่อาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
และนี่อะไรอ่ะอาจารย์
อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยครับป่า
ชื่ออะไรวะ
ขุนขจรครับ
โอ้โห
โอ้ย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 สวยว่ะ นี่นี่กุ้งชอบแนวประมาณนี้
อืม
เนี่ยมีหยักหยักกัดกัดอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยจุดจุด คุณขจรก็เป็นอย่างนี้เหรออาจารย์
ใช่ครับ
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
อันนี้ใบเขาพิการครับ
เป็นอะไรกัน
พิการอีกแล้ว
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้ใบพิการครับ
เออสวยสวยสวย
ก็จะออกลักษณะเหมือนเสือดาวครับแต่คือก็จะได้โทนแดงเต็มครับ
เหมือนเสือดาว ใช่ที่กุ้งบอกเนี่ยกุ้งชอบแนวประมาณนี้ มันจะหวานก็ไม่หวานจะนั่นก็ไม่นั่น
ครับ
อันนี้รอตาแม่
ใช่ครับรอตั้งแม่กับรอเกสรครับ
รอเกสรอาจารย์ก็ สายนี้เขาสายบริดนะคะ
จริงๆต้องเปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมชมรมบริด
เป็นไร โอ้ ดีไหมอาจารย์
ไม่ดีหรอกครับ
ไม่ดีหรอกต้องอย่างนี้ ทำไมอ่ะ เอออาจารย์นี้
อื ม
นู่นน่ะเนี่ย
ขายไหม อยากได้อ่ะ เราไม่มี
อืม อืม
เดี๋ยวผมให้ตัวรุ้นไปดีกว่าครับ
ไป
เดี๋ยวจะไม่มีที่วาง
ได้ค่ะอาจารย์เอออยากได้อยากได้
เดี๋ยวนั้น
อันนี้ที่อาจารย์มากองนี้คือ
อ่าอ่า อันนี้คือลูกชายผมก็ผ่าเอง
โอ้โห
ว้า
เนี่ย
ว
ดูดูดู
เขาผ่าผ่าผ่าทำเป็นแมน
อาจารย์คะอาจารย์ผ่าต้นไหนวะเนี่ยอาจารย์
ยิ้มเลย
เนี่ยต้าหยิบอันนี้มาให้เนี่ยเนี่ยที่ใบแดงๆเหมือนเสือลูก
เอาให้นักกุ้งหน่อยสิลูกอันไหนอันไหนให้นักกุ้งมั่ง
ต้นไหนก็ได้หาต้นใหญ่ๆอะลูก
ต้นไหนก็ได้ลูกเอาที่ลูกชอบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่เหมือนแดงๆอย่างเงี้ยลูก
ขอบคุณค่ะ อันนี้อาจารย์ให้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะอันนี้เป็นชื่อเขาคืออะไรนะลูก
ใช่ครับ ลูกเสือดาวครับ
ลูกเสือดาว
ลูกเสือดาว
ครับ
อันนี้คือลูกเสือดาวเพราะอัดอยู่ป้าเดี๋ยวเราจะลืมชื่อ
มันอยู่
อันนี้ลูกเสือดาว
ครับอันนั้นไม่ใช่ด่างครับพิการครับพิการครับอาจารย์
<laughs> จริงดิ เหรอ
ใช่ครับ
จะหลอกซะหน่อยหลอกไม่ได้เลย
อ๋อ ลูกเสือดาวจาก
เป็นแมวดาว
จากจากสวน
ครับ
สวนหลังบ้านนะคะจริงอาจารย์ขายด้วยไหมตรงเนี้ย
อันนี้ส่วนมากผมเอาไว้แจกลูกค้า
เอาไว้แจกลูกค้า
ใช่เวลาลูกค้ามาเงี้ยเราก็แบ่งแบ่งให้เขาไป
อือฮึดีเลยเนาะอาจารย์คือแบ่งส่วนหนึ่งไว้สำหรับลูกค้ามาก็แจก
ครับ ครับ
สวนที่นี่ใจดีเนาะคือมีส่วนสำหรับจะแจกเพราะว่าเราไปสวน คุณทีมา หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลยสายนั้นนักเลงมากหยิบไปเลยหยิบไปเลย ได้ค่ะ
เฮีย
ตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับ
นี่โชว์โชว์
เฮีย
อะไรคะลูก
ครับ
นี่
อะไรเขาบอกว่าหนูเอามีดมากรีดอ่ะ
ใครอะลูก
<laughs> โดนแซวโดนแซวว่า
ใครว่าหนู
ขีดจริงเปล่าล่ะลูก
มี
หนูจริงหรือเปล่า บนกระดาษอาจารย์ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับอันนี้ก็จองไปหมดแล้ว
ไม่เนี่ย
อ๋อวัน
เรียบร้อย
ทำไมเราไม่มี
นาก็ไม่มี
ยังไม่มีครับผมเพิ่งได้มาครับวันนี้
ค่ะ วันวัน
เพิ่ง
บรรณาญี่ปุ่น
นั้นที่กุ้งว่าเล็งๆอยู่นะบอนนาญี่ปุ่นกุ้งว่าใบเขาน่ารักดี
ครับ
นี่ไงที่ผมบอกว่า
ค่ะ
บอลกระดาษด่างผมอยู่นี่
อ๋อคืออันนี้เหรอ
อืมฝากเลี้ยงไว้
ใช่ใช่ต้นนี้ครับ
เราไม่มีบ้างเลยอันนี้ก็ไม่อยากได้กระเบนกระเบนก็ไม่มี
ครับ
หมดแล้วส่วนที่นี่เอฟไม่ทันเลย
คือบนกระดาษอย่างมันเลยใหญ่ใหญ่มาก
ตัวอะไร
จ้าคะต้นนี้อะไรอะคะจัน
อันเนี้ยที่เขาเรียกกันภาษาไทยเขาเรียกเสือพานสองสีครับ
เสือพานสองสี
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะคะ
เขาจะมีสองสีกับสามสีแต่ตัวนี้จะเป็นตระกูลอโกนิมาครับ
อ๋อ เออกูยังว่าอยู่ใบเขาคล้ายๆโกเลยอะโกนิมาเลยอะ
ครับ อโกนิมาครับ
สวยเนาะ
ถ้าเป็นสามสีจะราคาสูงผมก็มีนะ
สามสีเป็นแบบไหนคะอาจารย์ขอดูหน่อย
เดี๋ยวโทษนะครับ
ค่ะ
สามสีผมก็มี แต่สามสีราคาจะสูง ตอนนี้ก็ยังราคาสูงอยู่
ราคาเท่าไหร่อาจารย์
ต้นหนึ่งขนาดเนี้ยไซส์ขนาดเนี้ยเขาขายอยู่ประมาณ
จิ้วหนึ่ง
สี่พัน
โอ้
จิ้วหนึ่ง
จริงครับเนี่ย
ฮะ
เนี่ยครับ
ดอกออกดอกแล้วใช่ไหม
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นสามสีกับพืชอินโดนีเซียครับ เนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่เขาขยายพันธุ์ยากนะ
มันยากใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย นี่ผมก็ขยายพันธุ์เอาเอง
อันนี้คือชื่อเขาคือ
เสือพานสามสีครับ
เสือพันสามสีแล้วตัวเนี้ยก็เหมือนกันเหรอแต่ว่ามันอ๋อ
ใช่ครับตัวเดียวกัน
นี่ไง ขึ้นมาอย่างนี้
เนี่ยใบเขาจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับ
ตัวนี้ อืม มีเหมือนสามสี มันมีคล้ายๆด่าง
ใช่ครับ
เป็นด่าง อันนี้ยังราคาแรงอยู่
แรงอยู่ครับตอนนี้ยังแรงอยู่ เพราะว่าในประเทศไทยก็จะมีสวนที่เขาเพาะเพาะหลักๆเลยยังไม่น่าจะถึงสิบยี่สิบสวนนะเพราะมันเป็นพืชที่มันแพงและหายากเลี้ยงยากอยู่
อืม มันโตช้าด้วยใช่ไหมอาจารย์
ช้าครับ เนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มเริ่มเลี้ยงมาสวนผมน่าจะจะครบปีหนึ่งแล้ว เนี่ยดูผมได้มาโตเล็กกว่านี้นิดนึงก็จะแค่นี้อยู่เลยครับ ไม่โตครับ
<laughs> ไม่โต ถ้าสองสีนี้อาจารย์เท่าไหร่
เอ๊ะผมไม่จะไม่ได้ขายนะ
ขายให้กุ้งปะ
เดี๋ยวแบ่งให้ไปเลี้ยงดีกว่าครับ
แต่ให้ไปเลี้ยงขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ แบ่งให้ไปเลี้ยงครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์อีกแล้วนะคะทำไมวันนี้เราเจอแต่คนใจดี
ครับ
คนชลบุรีเหมือนกันใจดีอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามารบกวนอาจารย์เพียงเท่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์จะขายเฉพาะในกลุ่มไหมเพื่อนในกลุ่มอาจารย์มาอย่างเดียว
ใช่ ส่วนมากจะเป็นในเฟซ
แต่ถ้า ใน Facebook แล้วก็เดี๋ยวพี่กุ้งเมื่อกี้อาจารย์ให้เบอร์ไว้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่กุ้งให้เบอร์อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวให้พิกัด
ครับ ครับ
ที่สวนสวนหลังบ้านของอาจารย์อาจารย์ตุ้มเนาะของอาจารย์ตุ้มไว้ให้เพื่อนๆแวะมาชมนะคะ
ใช่ครับ
ต้นไม้ราคาน่ารักน่ารักมีที่นี่นะคะ กับอาจารย์ตุ้มสวนหลังบ้าน
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ